โอ้
เมาส์นี่ไม่ใช่หนูนะ
โอ้โห โอ้โหทำไมเราไม่นอนห้องนี้วะพี่ อันนี้คือเรากำลังจะทำคอนเทนต์แบบจีบสาวนะครับ50 คนในเชียงใหม่จีบสาวเชียงแล้วทีนี้เมื่อกี้จะทำยังไงจะทำยังไงไหนบอกดิ
เราก็ทำเป็นการ์ดไงขอตรวจบัตรเขา
เป็นการ์ดปุ๊บยังไงขอตรวจบัตร
น้องครับขอตรวจบัตรหน่อยครับ
ท่านผู้ชมผมได้ target แล้วแต่ผมเสียวมากเลยผมไม่กล้าขอเขาขอเอาเลยไหมขอเดี๋ยวลองเปิดประเดิมก่อนนะเปิดประเดิมก่อนนะเก็บได้หนึ่งลายครับไปเขาบอกไปแล้วเขาบอกดูหนังเรื่องอะไรบอกก็อดซิลล่าเมื่อกี้น่าจะเอาฉี่เฉียวหัวตอนนี้เรากำลังจะไปเล่นบาสที่มชนะครับตอนนี้รถติดมากเราออกมาตั้งแต่บ่าย
ไป
2 โมงตอนนี้ 5 โมงครึ่ง ยังติดอยู่เลยนะครับ
เราชอบเธอ
มึงลืมบทใช่ไหมเนี่ย Let's go
รองเท้าพี่อะ
ไม่มีตีนเปล่าก็ได้เจ้าของโรงแรมนะครับจะ
ไม่ใช่กูเป็นเจ้าของนะกูเป็นเจ้าของโรงแรม
เอา สรุปไม่ใช่พี่เจ้าของเหรอ
ไม่ใช่กูแอบอ้าง
เอาพี่ก็จนเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยโอ้เลิกเดี๋ยวเราพามาดูนี่ข้อดีของโรงแรมนี้ก็คือสามารถมองทะลุผ่านห้องน้ำได้ด้วยเวลามีคนเต้นว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวไปเปิดผมเพิ่งรู้ว่าเราสามารถเช่ารถแดงผ่านแก๊ปได้ด้วยนะครับแค่130
กูก็โจร
บาทเอง
แดงดิสโก้
ดิสโก้ตรงไหนไฟธรรมดา
ว้าวว้าวว้าวอ๋อเขาเรียกตลาดหลังมอพี่อ๋อเป็นหลังมอหมดเลยเนี่ยตอนแรกมากาดหลังมอเนี่ยพี่จะให้ผมไปไหนเนี่ยพี่โอเคไม่มีนะพูดเองนะ
อยู่ในช่วง
สาบานเอาสาบานให้ขาขาดถ้าช่วงนี้มีคนคุยหรืออะไรเงี้ยขอให้อาทิตย์หน้าขาขาด
กำลังคุยอยู่
อ๋อ <laughs> เริ่มคลายสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับและที่ท่านผู้ชมเห็นไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือไฮไลท์ที่ผมเนี่ยไปเที่ยวเชียงใหม่มานะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าตัวเต็มจะเป็นอย่างไรนะครับในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ถามว่ามันสนุกที่สุดไหมก็คงยังไม่ใช่ครับถ้าถามผมนะคือเกมที่เป็น Dallas Mavericks น่าจะสนุกกว่านะครับแต่ว่ามันเป็นเกมที่ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอวะ Minnesota Timberwolves จะชนะจริงเหรอวะคือหลายคนน่ะเชื่อครับว่าเฮ้ย Minnesota Timberwolves ชนะได้อะไรเงี้ยแต่ลึกๆในใจก็ผมไม่รู้คนอื่นคิดยังไงนะแต่ผมรู้สึกลึกๆในใจว่าวันนี้เดนเวอร์น่าจะกินเพราะเล่นในบ้านของเดนเวอร์ด้วยมีประสบการณ์มากกว่าเกมสูสีนู่นนั่นแต่สุดท้ายครับโอ้โหจากตามหลัง 20 แต้มอ่ะพลิกกลับมาชนะได้ Minnesota Timberwolves สามารถ run ได้ถึง 32-9 แต้มนะครับจาก quarter 3ตอนที่ประมาณช่วงต้น quarter 3นะครับตอนนั้นอ่ะไล่เล่นมาจนถึงต้น quarter ที่ 4 พวกเขา run ไป 32 แต้มแล้วแบบโหเกมล็อกดาวน์เกมป้องกันของวูฟกลับมาอีกครั้งครับซึ่งนี่เป็นสิ่งที่หลายคนจับตามองโดยเฉพาะแก๊ง Inside NBA คือในวันนี้แก๊ง Inside NBA ที่ผมชอบมาพูดถึงแล้วปกติมันจะมีแช็คมีชาบัคลีย์นะครับแล้วก็มีเออร์นี่จอห์นสันแล้วก็อีกคนนึงอ่ะเคนนี่สมิธแต่วันนี้เหมือนแช็คจะไม่อยู่นะครับแล้วก็เป็นวินส์คาร์เตอร์ที่เข้ามารับหน้าที่แทนและตรงนี้เขามีการวิเคราะห์กันเลยนะครับว่าตอนนี้มิสเตอร์วูฟเนี่ยทะลุไปถึงรอบชิงแน่คือดูโดยภาพรวมแล้วเนี่ยวูฟน่าจะกินครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแอนท์แมนไม่ว่าจะเป็นคาวที่ทาวไม่ว่าจะเป็นรูดี้โกแบร์หรือแม้แต่แม็กเดเนียลอเล็กซานเดอร์อะไรเงี้ยคือทุกคนขึ้นมาแทนกันได้หมดชาลส์บัคลีย์บอกครับว่าวูฟพิสูจน์แล้วนะครับว่าทีมพวกเขาอ่ะมันไม่ได้มีแต่แอนท์แมนคนเดียววันไหนที่แอนท์แมนเล่นไม่ได้ทุกคนก็พร้อมที่จะ step up ขึ้นมาและในวันนี้ก็ใช่เช่นเดียวกันครับแอนท์แมนเอาจริงวันนี้เล่นไม่ได้ดีนะครับในช่วงแรกโอ้โหเปอร์เซ็นต์ต่ำมากเปอร์เซ็นต์ field goal โดยรวมทั้งเกมในวันนี้แค่ 5% แต่ว่าอ่ะด้วยความที่เป็นแอนท์แมนนึกออกป่ะแล้วก็มีช็อตสำคัญที่ต้องทำได้ลูกที่มัน steal จามาเมอเร่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วข้ามไป dunk ทำแต้มเร็วได้ ซึ่งอันเนี้ยเราจะเห็นเป็นเฉพาะไฮไลท์เฉยแต่ผมเชื่อว่าใครที่ดูเกมเต็มก็จะรู้ดีครับว่าวันนี้ที่ชนะได้เป็นเพราะว่าคาร์ลแอนโทนีทาวน์แบบพยายามไหลเข้าหาห่วง แล้วรูดี้โกแบร์เว้ยคือไอ้ลูกเนี้ยตอนที่ผมไลฟ์ตอนเช้าอ่ะคือบอกเลยว่าถ้ารูดี้โกแบร์ยิงลูกนี้ลงคือมึงจบแล้ว <laughs> คือรูดี้โกแบร์ครับเหมือนพลิกตัวมายิง fadeaway ยิงแบบสไตล์โคบี้อ่ะคือปกติเราจะไม่เห็นโกแบร์ทำแบบนี้ครับแล้ววันนี้ทำได้คือโอ้โหแล้ว play ต่อมากอร์ดอนครับพยายามข้ามวางปากห่วงแบบบอลก็ยังไหลออกมาอีกแล้วนิโคลายูคิชตอนแรกนะครับยิง3แต้มเนี่ย7ลูกไม่ลงสักลูกเหมือนดวงทุกอย่างมันเป็นใจมาทางฝั่งของวูฟแต่เอาจริงพูดคำว่าดวงก็ไม่ใช่หรอกครับมันคือความกดดันจริงๆในวันนี้เกมป้องกันนะครับเปิดโอกาสให้ตัวนิโคลายูคิชได้เล่นยิง3แต้มโล่งๆหลายครั้งนะครับแต่ทำไม่ได้ตอนเหลือประมาณ2นาทีสุดท้ายมั้งครับตอนนั้นน่ะทีมตามอยู่ประมาณ10แต้มแล้วนิโคลายูคิชมีโอกาสที่ยิง3แต้มโล่งๆเลยนะครับแต่ยิงไปปุ๊บลูกมันลงไปครึ่งห่วงเลยเว้ยแล้วมันก็ปึ้ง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 แล้วก็เด้งออกมาอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดแม่งมีตะเกียงจินนี่ป่ะเนี่ยแบบบอกให้จินนี่เป็นคนดันบอลออกมาคือถ้าถามว่ามินนิโซตา ทิมเบอร์วูฟเก่งกว่าเดนเวอร์ไหมผมกล้าพูดตรงนี้ครับอันนี้คือผมไม่ได้เชียร์เดนเวอร์เลยนะท่านผู้ชมก็รู้ว่าผมเชียร์เลเกอร์แล้วก็อยากให้เดนเวอร์เนี่ยไม่เข้ารอบเพราะว่าเดนเวอร์ชนะเลเกอร์ใช่ป่ะแต่ว่าถ้าดูโดยภาพรวมอ่ะคือเอาจริงมันเท่ากันเลยครับมันเท่ากันเลยวันนี้อาจจะเป็นเพราะดวงด้วยจังหวะด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันมาพร้อมกัน คือบางคนอาจจะด่าผมนะบอกเอ้ยมึงบอกดวงไงไม่ฝีมืออะไรเงี้ยแต่นักกีฬา NBA หลายคนบอกนะครับว่าการที่คุณจะได้แชมป์ได้มันมีองค์ประกอบหลายอย่าง แล้วดวงคือหนึ่งในนั้นครับดวงคือหนึ่งในนั้นดวงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยเล่นดีวันนั้นหรืออะไรแต่เรื่องของอาการบาดเจ็บมีอะไรอย่างเงี้ยดวงมีส่วนเกี่ยวข้องประมาณ 5-10%เลย และทีมที่ดวงซวยที่สุดเลยก็คือนิวยอร์กนิกส์จริงๆนิวยอร์กนิกส์จะบอกว่าดวงซวยก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับเพราะว่าวันนี้ที่นักกีฬามีการบาดเจ็บอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยก็เป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยฝืนเล่นมานาน มันควรจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วมันไม่เกินคาดครับก็เลยทำให้ทางด้านอินเดียนาเพเซอร์เนี่ยสามารถเอาชนะได้แบบง่ายดายแล้วก็ยิงแบบโอ้โหยิงแม่นที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA รอบเพลย์ออฟเลยนะครับคือต้องขอบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าคู่ของอินเดียนาเพเซอร์ผมไม่ได้ดูเลย 1 ตื่นไม่ทัน 2 มันไม่ใช่คู่ที่ผมแบบเอาพูดตามตรงผมขออนุญาตขอโทษแฟนนิกขอโทษแฟนเพเซอร์นะครับคือผมไม่ได้ติดตามอะไรขนาดนั้นเลยแต่ว่าสุดท้ายในวันนี้อินเดียนาเพเซอร์ครับยิงทั้งทีมนะครับเปอร์เซ็นต์ field goal โดยรวมคือ 67.1% ซึ่งถือเป็นเปอร์เซ็นต์ field goal ที่มากที่สุดในบรรดารอบเพลย์ออฟทั้งหมดเท่าที่ผ่านมาเลยนะครับแล้วก็ยังเป็นเกม 7 อีกด้วยนะและหลังจากที่จบเกมไปนะครับนักข่าวก็ไปถามตัวจาเลนบรันสันครับว่าเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับการที่นิวยอร์กนิกส์มาได้ไกลขนาดนี้แบบว่าเอ้ยพอใจไหมถือว่านิวยอร์กนิกส์ประสบความสำเร็จหรือเปล่าตัวบรันสันบอกว่าไม่ครับถือว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าพวกเขาหวังไปไกลมากกว่านี้ แต่ว่าด้วยเรื่องของการบาดเจ็บตัวที่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ไปไม่ได้ ซึ่งผมเข้าใจแหละว่าทำไมบรันสันถึงตอบว่าไม่นะครับคือถ้ามองโดยภาพรวมอะนิวยอร์กนิกส์มันไม่ประสบความสำเร็จมันไม่เคยเข้ารอบ2มันไม่อะไรมันนานมากเลยเว้ยมันไม่เคยประสบความสำเร็จในรอบเพลย์ออฟเลยการมาได้ตรงนี้เนี่ยเข้าสู่รอบ2ถือว่ามาดีแล้วนะครับถ้าเทียบตามสถิติตามประวัติศาสตร์ของทีมที่ผ่านมา แต่ถ้าเราดูตามเนื้อในจริงๆนิวยอร์กนิกส์เนี่ยถ้าสมมติตัวครบนะครับผมคิดว่ายังไงก็ชนะเพเซอร์ว่ะขออนุญาตฟันธงอย่างนี้แล้วกันเพราะว่า ตอนที่มี OG Anunoby อยู่ตอนถ้าสมมุติว่าจอชฮาร์ตไม่เจ็บ ถ้าวันนี้เจเลนบรันสันไม่เจ็บอะไรเงี้ยคือแบบถ้าทุกคนแบบว่าร่างกายฟิตพอกันอ่ะผมคิดว่ายังไงนิวยอร์กนิกส์ก็น่าจะกิน แต่ก็นั่นแหละครับ เรื่องของเพลย์ออฟมันคือการเตรียมตัวมันคืออะไรอย่างงี้มามันมีองค์ประกอบหลายอย่างมากกว่าฝีมือด้วยซ้ำมันฝีมือส่วนหนึ่งเคมีในทีมส่วนหนึ่งนึกออกไหมครับเรื่องความสามัคคีเรื่องอะไรมันองค์ประกอบมันมากกว่าแค่skill การเลี้ยงบาสหรือว่าชูตแม่นแค่เนี้ยมันเยอะมันเยอะจริงๆนะครับอินเดียนาเพเซอร์ไปเจอกับบอสตันเซลติกหลายคนก็บอกว่าน่าจะเป็นบอสตันและถ้าถามผมผมก็คิดว่าน่าจะเป็นบอสตันนะครับและควรจะเป็นบอสตันเข้าด้วย ถ้าสมมุติว่าบอสตันแพ้อินเดียนาเพเซอร์ในปีนี้นะพอเหอะเพื่อนจริง แยกกันเถอะไม่ต้องมาอยู่ด้วยกันหรอก ถ้ามาขนาดนี้แล้วยังจะแพ้อินเดียนาเพเซอร์คือไม่ใช่แค่บอกว่าแพ้อินเดียนาเพเซอร์นะ คือบอสตันเซลติกมันครบ มันครบทุกตำแหน่ง มันเล่นด้วยกัน มันมีเวลาพัก มันคือมันมีทุกอย่างแล้วเว้ยตอนเนี้ยคือมัน full option ที่สุดแล้ว ถ้าสมมุติยังแพ้อีกนะ โอ้พอเอ้ย เจสันเททัมเลิกเป็นซูเปอร์สตาร์เลย <laughs> จริงๆ ขออนุญาตจบฝั่งตะวันออกไว้ตรงนี้นะครับ ย้อนกลับมาที่ฝั่งตะวันตกโดยเฉพาะคู่นี้คือในตอนนี้เราจะเห็นจังหวะปากดีหลายต่อหลายจังหวะนะครับของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดนะครับ จริงๆเป็นปากดีไหมก็น่าจะเป็นการโต้กลับทางด้านของจามาเมเร่ซะมากกว่านะครับ เพราะตอนนี้มันมีคลิปออกมาครับแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดพูดว่า I handcuff him ก็เหมือนประมาณว่าแบบล็อกมือเลยคือแบบเหมือนแบบจับปิดตายตัวอย่างเงี้ยว่าใส่กุญแจมือไว้คือทำอะไรไม่ได้เลย คือป้องกันเต็มที่ที่แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดออกมาพูดแบบนี้นั่นเป็นเพราะว่าในเกมที่แล้วครับที่จามาเมเร่ยิงไม่ค่อยลงทำได้ไม่ได้เนี่ยตัวแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดก็บอกว่าแบบเนี่ยเป็นเพราะว่าเราไปป้องกันเขาดีเกมป้องกันเราดี แล้วนักข่าวก็ไปถามจามาเมเร่ครับบอกว่ารู้สึกอย่างไรกับการป้องกันของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดที่เอาคุณซะอยู่หมัดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับแบบที่ว่าป้องกันดีอะไรเงี้ยตัวจามาเมเร่ก็บอกว่าหู ใครผมเหรอผมเนี่ยนะโดนเอ็ดเวิร์ดป้องกันไม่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 เอ็ดเวิร์ดทำได้แค่บุกเขาไม่ได้ป้องกันดีอะไรขนาดนั้นที่ผมยิงไม่ลงอ่ะเพราะว่าผมเจ็บข้อศอกมากกว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรเอ็ดเวิร์ดเลยคือแบบพูด discredit ไปประมาณนี้นะครับก็เลยทำให้ตัวเอ็ดเวิร์ดน่ะวันนี้โมโหก็เลยมาล็อกดาวน์ตัวจามาเมเร่แล้วก่อนหน้านี้นะครับตัวเมเร่เองก็เคยไปปากดีใส่ทีมก็คือเมเร่เนี่ยไปพูดใส่ไมค์คอนลี่ว่าประมาณว่าแบบกูเบื่อมึงแล้วว่ะมึงป้องกันกูไม่ได้สักทีอ่ะอะไรประมาณนี้ครับนี่แหละนี่คือสาเหตุว่าทำไมเอ็ดเวิร์ดถึงมาพูดกับจามาเมเร่ว่าพูดอยากพูดปากดีอะไรก็พูดไปอยาก talk shit เลยเดี๋ยวพวกกูกลับมาแน่อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือเรื่องราวอดีตที่แบบเคยแบบพูดใส่กันมาก่อนและตรงนี้เอ็ดเวิร์ดก็สามารถที่จะปลดล็อกตรงนี้ได้เอ็ดเวิร์ดก็เลยบอกว่าไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วก็เห็นผลงานกันอยู่แล้วนะครับในขณะที่ทางด้านของจามาเมเร่เองผมยังไม่เห็นให้คำสัมภาษณ์อะไรนะครับแต่อย่างไรก็ตามโดยรวมแล้วตัวแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยปากดีแค่เฉพาะในเรื่องของส่วนตัวนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของความสำเร็จของทีมณตอนนี้เอ็ดเวิร์ดเนี่ยให้เครดิตกับเพื่อนร่วมทีมมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเกมบุกนะครับเขาบอกว่าวันนี้คาร์ลแอนโทนีทาวคือคนที่แบกพวกเรา he carry us เขาทำทุกอย่างเขาทำแต้มทุกครั้งที่พวกเราต้องการในขณะที่ตัวผมอ่ะหาจังหวะการเล่นไม่ได้เลยผมยอมรับเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากสำหรับผมแต่ว่าโชคดีมากเลยที่เพื่อนร่วมทีมของผมทุกคนอ่ะเล่นได้แล้วเพื่อนร่วมทีมทุกคนอ่ะประคองผมมาจนผมอ่ะสามารถที่จะแบบเริ่มกลับมาทำแต้มเริ่มกลับมาเล่นได้ประมาณนี้นะครับคือเอ็ดเวิร์ดแบบให้เครดิตเพื่อนร่วมทีมเต็มที่เลยแล้วก็ตอนที่ ทางด้านของ Inside NBA ถามนะครับเอ็ดเวิร์ดก็บอกว่าเนี่ยเพราะทุกคนช่วยกันแล้วบอกว่าใครที่แบบว่ามีผลมีเอฟเฟกกับทีมมากแบบเน้นเกมป้องกันอะไรเงี้ยตัวเอ็ดเวิร์ดก็บอกว่าเป็นจาเดนแม็กเดเนียลนะครับที่เกมป้องกันของเขาช่วยให้ทีมแบบขยับขึ้นมาได้อะไรเงี้ยไม่ใช่ตัวเองนะโดยรวมแล้วเอ็ดเวิร์ดคือแบบชมทุกคนเลยแล้วก็พูดว่าเอ็ดเวิร์ดบอกว่าเนี่ยตอนที่ผมเห็นรูดี้โกแบร์ยิงอ่ะแม่งชนะแล้วแหละแบบ feel ได้เลยว่าเราจะสามารถชนะพวกเขาได้แน่รู้สึกได้เลยนะจังหวะนั้นนะครับลูกที่โกแบร์หมุนยิงลงผมคิดว่าใครก็รู้สึกอ่ะคือแม่งดวงมันมาจริงว่ะโหดโหดจริงส่วนทางฝั่งของนัทรีชนะครับ Six Man of the Year ถึงแม้ว่าในตอนแรกเนี่ยเปิดตัวจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับช่วงครึ่งแรกนี่คือเงียบหายไปเลย quarter 3ก็ยังเงียบอยู่แต่ quarter 4มาครับสามารถบล็อกนิโคลาโยกิชได้ด้วยคือป้องกันก็ได้ทำแต้มตามแล้วโอ้โหสมแล้วล่ะที่เป็น Six Man คือมาในจังหวะที่ต้องมาเหมือนกันแล้วก็คนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือคาร์ที่ทาวคาร์ที่ทาวเนี่ยแกบอกว่าแกรอวันนี้มานานมากแล้วรอมา 9 ปีแล้วทุกครั้งเนี่ยมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเนี่ยต้องพบกับความผิดหวังความพ่ายแพ้มาโดยตลอดแล้วคาร์ที่ทาวเองก็พูดเสมอว่าเราแค่ต้องรอเวลาเราต้องแบบมี process ต้องแบบคอยทำจนบางครั้งตัวเขาเองก็แบบไอ้เหี้ย นี่เราต้องรอไปถึงเมื่อไหร่ว่าเราถึงจะประสบความสำเร็จแต่มาในวันนี้ครับทำได้แล้วครับ 9 ปีที่รอคอยแอนแมนที่นั่งอยู่ข้างก็แบบเชี่ย9 ปีเลยเหรอวะไม่9 ปีว่ะอะไรอย่างเงี้ยประมาณแต่เอ็ดเวิร์ดมันไม่ได้รอมานานเหมือนคาร์ที่ทาวไงคาร์ที่ทาวคือเป็น draft อันดับ1มาด้วยตั้งแต่ปี 2015 วันนี้ประสบความสำเร็จไหมถามว่าประสบความสำเร็จก็ยังไม่ได้บอกนะว่าจะเข้าสู่รอบชิงแชมป์สายได้ จะประสบความสำเร็จไหมนะครับแต่นี่ก็เป็นก้าวสำคัญ อันนี้พูดตามความรู้สึกนะครับว่าต่อให้วันนี้ตัวมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟไม่สามารถเข้ารอบได้ต่อให้ตกรอบจริงนะครับมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟจะชนะอย่างหนึ่งเลยก็คือพวกเขาจะกลายเป็นทีมที่ทุกคนจับตามองจากที่เป็นทีมที่ไม่มีใครดูเลย อันเนี้ยผมกล้าพูดได้เลยเพราะว่าอะไร อันนี้ต่างประเทศอะผมไม่รู้ที่อเมริกาอาจจะมีคนดูเยอะแต่โดยปกติโดยส่วนใหญ่แล้ววูฟไม่ว่าจะเป็นสื่อของตัวผมเองสื่อคนไทยหรือสื่อต่างประเทศเวลาที่โพสต์เกี่ยวกับมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟไม่ค่อยมีคนสนใจหรอกครับไม่ค่อยมีใครดูเป็นเหมือนทีมเล็กซะด้วยซ้ำไปแต่ณวันนี้เราไปดูเลยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรืออะไรก็ตามทุกที่จะมีตาสัญลักษณ์ของมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟแล้วก็พวกร้านเหล่าขายเสื้อต่างๆ ก็เอาทำเสื้อลายมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟมาอันนี้เป็นข้อการันตีเลยว่าเนี่ยคือความสำเร็จคือชัยชนะที่วูฟได้รับ ซึ่งในปีนี้ต่อให้ได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์อ่ะอันนี้คือ complete ไปแล้วจุดหนึ่งนะครับแต่ว่าถามว่าอยากให้ได้แชมป์เลยไหมใจผมเนี่ย ขอหน่อยนะ ขออีกปีนึงได้ไหมอย่าพึ่งได้ไหมขอดัลลัสเข้าก่อนได้ปะ <laughs> คืออย่างนี้ท่านผู้ชมต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อนมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเนี่ยมีความคล้ายๆกันกับดัลลัสแมฟริกนะครับเปรียบลูก้าเป็นเอ็ดเวิร์ดเนาะแล้วลูก้าก็ขึ้นขึ้นขึ้นมาคือแบบคน hype มากอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วมันต้องใช้เวลาแต่กับมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเนี่ยมันมีความคล้ายกันแล้วก็มีความต่างกันนิดนึงคือวูฟอะทีมมันพร้อมกว่าวูฟมีตัวผู้เล่นที่แบบอยู่มาก่อนแล้วไม่ว่าจะเป็นไมค์คอนลี่หรือว่าจะเป็นคาร์ที่ทาวอะไรเงี้ยที่แบบพร้อมจะได้แชมป์เหมือนกันแต่ว่าถ้าบอกว่าอยากให้เอ็ดเวิร์ดได้แชมป์เลยไหมผมก็ ยังว่ะขออีกปีนึงนะขอได้แชมป์ปีหน้าได้ไหมวูฟขอได้แชมป์ปีหน้านะ ปีเนี้ยขอดัลลัสก่อนแล้วกัน และสำหรับ matchup ของวูฟแล้วก็ดัลลัสแมวริกเนี่ยตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นชาลส์บาร์คลีย์วินส์คาร์เตอร์เออร์นี่จอห์นสันและเคนนี่สมิธอะไรเนี่ยทุกคนต่างให้ไปทางวูฟมีโอกาสชนะหมดเลยนะครับแล้วก็หนึ่ง matchup ที่เป็นตัวประกบกันนะครับก็คือไคลี่เออร์วิงน่าจะต้องเจอกับแอนท์แมนส่วนทางด้านของลูก้าน่าจะต้องเจอทางด้านของจาเดนแมคเดเนียลคือจาเดนแมคเดเนียลคือขึ้นชื่อเรื่องของเกมป้องกันคือเด่นที่สุดในทีมแล้วก็คือต้องไปป้องกันลูก้าแหละและคู่เนี่ยไคลี่เออร์วิงกับแอนท์แมนน่ะนักข่าวก็สัมภาษณ์แอนท์แมนครับว่าเนี่ยถ้าต้องไปเจอไคลี่เออร์วิงอ่ะจะรู้สึกยังไงเป็นยังไงเขาบอกว่าโอ้ it's gonna be fun มันต้องสนุกแน่เลย แล้วผมก็อยากให้ทุกคนตั้งตารอดูว่าผมจะสามารถทำอะไรแบบจะต่อกรกับไคลี่เออร์วิงได้ขนาดไหน อันนี้คือไม่กลัวนะครับ แล้วก็แบบพร้อมที่จะสู้ แล้วก็มีจังหวะการให้คำสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างแบบตลกเลยก็คือตัวชาลส์บัคลีย์เนี่ยแกแบบพูดแบบอวยมากว่าแบบเออมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟแบบเป็นทีมที่ดีมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยเขาก็phone in หาตัวแอนท์แมนนะ ตัวชาลส์บัคลีย์ก็เลยพูดประมาณว่าเนี่ยขอแสดงความยินดีด้วยนะที่แบบได้แบบเข้าสู่รอบชิงแชมป์สายเลยพวกนายเล่นดีมาก แล้วนี่จะเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีเลย ที่จะได้มีโอกาสไปที่มินนิโซตาเพราะว่าเหมือนกับว่าพอรอบชิงแชมป์สายไอ้พวกผู้บรรยายพวกอะไรเขาจะไปเหมือนไปบรรยายหน้าสนามที่เราเคยเห็นเนาะตัวแอนท์แมนก็เลยบอกว่า bring your ass ก็คือก็ย้ายก้นมาเลยดิก็มาดิพูดทำไม <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เลยตลกตลกกันว่าแบบเออแอนท์แมนนี่มันแบบมึงไม่สนใจรุ่นใหญ่เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยบทสนทนานั้นถ้าเราดูกันแบบโดยรวมนะครับตัวชาลส์บัคลีย์ก็พูดว่าถ้าสมมติว่าพี่ไปที่มินนิโซตาเนี่ยช่วยแนะนำร้านอาหารที่อร่อยอร่อยหน่อยสัก 5 ร้านอะไรอย่างเงี้ยตัวแอนท์แมนก็บอกได้ได้ได้ครับเดี๋ยวผมแนะนำให้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าสมมติตัดท่อนมาว่าแบบ bring your ass here อะไรอย่างเงี้ยแบบมึงก็ย้ายก้นมาดิอะไรมันจะดูแบบก้าวร้าวนิดนึงในนี้ผมก็เลยมาขอเสริมอธิบายนิดนึงนะครับวินส์คาร์เตอร์วิเคราะห์แบบนี้ครับว่าทีมมินนิโซตาวูฟเนี่ยเป็นทีมที่ป้องกันดีมาก และเชื่อว่านะครับพวกเขาจะสามารถหยุดเกมบุกของดัลลัสแมวริกได้ แต่คำถามก็คือจะเก็บ rebound สู้ได้ไหม ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นรูดี้โกแบร์นาร์ดริชแล้วก็คาร์ที่ทาวเนี่ยถ้าสมมุติว่าต้องมาเก็บ rebound แข่งกันกับทางฝั่งดัลลัสที่มีทั้งไลฟ์ลี่แล้วก็เดนิเอลกาฟอร์ดอะไรเงี้ยที่ทำแบบได้ดีมากๆเลยเนี่ยถ้าสมมุติว่า 3 คนนี้เอา 2 คนนี้ไม่อยู่อ่ะคือวินส์คาร์เตอร์ให้เครดิตการ rebound ของดัลลัสมากเลยนะครับก็บอกว่าเนี่ยถ้าเอาไม่อยู่อ่ะโอกาสในการยิง 3 แต้มของดัลลัสมันจะมีเยอะขึ้นมันจะเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยนี่ก็เลยน่าจะเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจอาจจะสู้กันถึงเกม 6 หรือเกม 7 เลยก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าถามว่าใครน่าจะเข้ารอบใครน่าจะชนะตัววินส์คาร์เตอร์ก็บอกว่าน่าจะเป็นตัวมินนิโซตานะครับแต่ตรงเนี้ยเรื่องของเกม rebound อ่ะเอาจริงรูดี้โกแบร์ก็น่าจะ rebound สู้ป่าวะพูดถึงความสูงกับไลฟ์ลี่อย่างเงี้ยแต่ผมไม่แน่ใจว่าในแง่ของความขยันในแง่ของการแบบว่ากระโดดสปริงตัว Expo มันจะได้หรือเปล่านาร์รีชจริง ๆ ก็เจอกับเดนิกาฟอร์ดผมว่าก็เอาจริงนาร์รีชเนี่ยน่าไปเจอกับ PJ วอชิงตันจริง ๆ มาทางเดียวกันเลยเป็นพวกแบบตัวใหญ่หน่อยแล้วก็สามารถที่จะยิง 3 แต้มได้ แล้วก็เขามีคำถามนะครับว่าถ้าสมมุติว่า PJ วอชิงตันไม่ step up ขึ้นมา จะมีคนอื่นขึ้น step up ขึ้นมาได้หรือไม่ นี่คือข้อเสียเปรียบของ Dallas Mavericks นะครับ Dallas Mavericks ตอนนี้มีแกน 3 คนคือลูก้าไคลี่แล้วก็ PJ วอชิงตันเพราะเราก็เห็นเลยครับว่าในเกมล่าสุดที่ Dallas Mavericks เจอกับ OKC ตอนที่ไม่มี PJ วอชิงตันอยู่ในสนามเกมบุกของ Dallas Mavericks มันเงียบหายไปเลยพอสมควร เพิ่งจะมาแบบกระเตื้องแบบเฮได้ก็ตอน quarter 4ตอนที่ PJ วอชิงตันกลับลงมาในสนาม แล้วก็ผมคิดว่า อันเนี้ยเป็นปัจจัยสำคัญว่าห้ามเจ็บเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นลูก้าไคลี่หรือพีเจวอชิงตัน3คนนี้นะครับห้ามเด็ดขาด และเอาจริงๆนะเดนิเอลกาฟอร์ดจริงๆก็มีความสำคัญเยอะมาก แต่ว่ายังไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่เผลอๆคือมีคนพูดถึงไลฟ์ลี่มากกว่าอีกแต่เดนิเอลกาฟอร์ดคือระยะวงในนี่คือทำได้ดีนะครับอ่ะคู่ matchup คู่นี้ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงจะเป็นดัลลัสแมฟริกหรือจะเป็นมิซ่านะครับอันนี้รอดูส่วนพรุ่งนี้จะไม่มีการแข่งขันนะครับเราจะได้ดูบาสอีกทีนึงก็คือเช้าวันที่ 22 นะครับเวลา 7 โมงเช้าคู่ระหว่างอินนาเพเซอร์กับบอสตันเซลติกและบอสตันเซลติกนะตอนนี้ยังไม่มีคริสตัปพอร์เซนกิสนะครับก็ไม่แน่นะเอาผมว่าบอสตันเซลติกก็น่าจะชนะท่านผู้ชมคิดว่ายังไงอ่ะผมให้บอสตันเซลติก in 6 แล้วกันเกม 6 แล้วกันนะครับเดี๋ยวรอคริสตัปพอร์เซนกิสกลับมาค่อยชนะแล้วกันนะ